สวัสดีค่ะ พบกับครูตั๋นนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนบทที่ 1 บทที่ 2 นะคะ จบไปแล้ว วันนี้ครูก็จะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ โดยครูจะมีเกมนะคะ มาให้เด็กๆผสมคำให้ถูกต้อง และนำไปเขียนลงในสมุดค่ะ เด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ เปิดเข้าไปด้านใน เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้เขียนข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เว้นระยะข้อ 1 กับข้อ 6 นะคะ ให้พอดีนะคะ เขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมนะคะ ผสมคำศัพท์กัน เรามาดูตัวอย่างเกมผสมคำนะคะ ครูก็จะมีบัตรพยัญชนะนะคะ พร้อมสระและวรรณยุกต์นะคะ ความหมายมาให้เด็กๆได้ผสมคำนะคะ ให้เป็นคำที่ถูกต้อง มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยค่ะ มีตัวพยัญชนะชอช้างนะคะ สระอือ ไม้เอกนะคะ แล้วก็ไม้ม้วนมาให้ คำนี้หมายถึงสดชื่น มีความสุข เราจะผสมได้เป็นคำว่าอะไร ครูจะจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำนี้ผสมได้เป็นคำว่าอะไรคะ เด็กๆคนไหนตอบได้ ผสมได้เป็นคำว่า ชื่นใจค่ะ ต่อไป เราจะไปเล่นเกมข้อที่ 1 กันนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอเตรียมสมุดให้เรียบร้อย เขียนคำตอบลงไปในข้อ 1 นะคะ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ คุณครูมีพยัญชนะอะไรมาให้บ้าง และสระอะไร หมายถึง ขอให้ละเว้นโทษ เมื่อทำผิดพลาดไปค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลา เด็กๆผสมได้เป็นคำว่าอะไร เขียนลงไปในข้อ 1 เลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ดูบัตรภาพนะคะ บัตรพยัญชนะสระค่ะ คำนี้หมายถึง สละให้ ยอมให้อย่างเต็มใจ พร้อมแล้ว จับเวลา หมดเวลาค่ะ เด็กๆผสมได้หรือยังคะคำนี้หมายถึงสละให้ยอมให้อย่างเต็มใจเขียนลงไปในข้อ2ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่3มีพยัญชนะอะไรบ้างคะ มีคอควาย วอแหวน ยอหญิง ไม้โท สระอางองู คำนี้หมายถึงผู้เลี้ยงและขี่ขับช้าง หรือว่าคนบังคับช้างนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาเด็กๆเขียนลงไปในข้อ3เลยค่ะ มาดูข้อที่4กันเลยค่ะ มีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สระอะไร หมายถึงรถค่ะ พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลาค่ะ เด็กๆผสมได้เป็นคำว่าอะไร เขียนลงไปในข้อที่4ค่ะ ต่อไป ข้อที่5ดูพยัญชนะค่ะ หมายถึงสถานที่ขนาดใหญ่สำหรับฝึกช้าง คำนี้คือคำว่าอะไร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ ผสมได้เป็นคำว่าอะไรเด็กๆเขียนลงไปในข้อ5ค่ะ ต่อไป ข้อที่6ค่ะ ข้อนี้นะคะหมายถึง อาการที่ก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วเงยขึ้นโดยเร็วนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ อาการที่ก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วเงยขึ้นโดยเร็วคำนี้คือคำว่าอะไร เขียนลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7นะคะ หมายถึง ผู้ดูแลราษฎรในตำบล พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ ผู้ดูแลราษฎรในตำบลคือ เขียนลงไปในข้อ7ค่ะ ต่อไป ข้อที่8ดูพยัญชนะนะคะและสระ หมายถึงแคล้วคลาดจากอันตรายพ้นภัย เริ่มค่ะ หมดเวลานะคะ เด็กๆเขียนลงไปในข้อ8เลยค่ะ ต่อไปข้อที่9คำนี้หมายถึงขอบของฝั่งที่ไม่ลาดริมแม่น้ำลำคลอง คำว่าอะไรนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลา เด็กๆเขียนลงไปให้ถูกต้องเลยค่ะ ข้อที่9ต่อไปข้อที่10ค่ะ ข้อที่10เป็นคำว่าอะไรคะ หมายถึงอาการที่ตกใจเสียววาบขึ้นมาทันที เมื่อมีสิ่งมากระทบใจ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลานะคะ เด็กๆเขียนลงไปในข้อ10เลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่1เด็กๆผสมได้เป็นคำว่าอะไรคะ ผสมได้เป็นคำว่า ขอโทษนะคะ เด็กๆเขียนลงไปให้ครบ10ข้อนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจ เราจะมาดูว่าเด็กๆสามารถผสมคำได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ตบมือให้ตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย